คำถามเกี่ยวกับพันธบัตรออมทรัพย์นะครับของกระทรวงการคลังปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่หนึ่งนะครับถ้าคนเดียวซื้อผ่าน สอง ธนาคารสามารถทำได้ไหมนะครับนี่คือคำถามที่ถามมานะครับ พันธบัตรออมทรัพย์นะครับของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง แม้บนกระเป๋าตังค์นะครับหรือแอปเป๋าตังค์จะเต็มแล้วนะครับแต่คุณสามารถที่จะซื้อได้ผ่าน สี่ ธนาคารหลักก็คือกรุงไทยกรุงเอ่อกรุงไทยนะครับ กรุงเทพกสิกรไทยแล้วก็ไทยพาณิชย์นะครับซึ่งวงเงินที่ให้จองซื้อคือ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับของประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งมีให้เลือก สอง รุ่นรุ่นอายุ ห้า ปีกับรุ่นอายุ สิบ ปี ห้า ปีอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเริ่มจองซื้อวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม นะครับมีนาคม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคม หกเจ็ด นะครับจัดสรรแบบ small lot first เพราะนั้นทุกคนไม่ต้องแย่งกันซื้อทุกคนได้แน่นอนแต่จะจะได้นะครับครบตามวงเงินหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ มีคนจองซื้อเยอะหรือเปล่านะครับคราวนี้กลับมาถึงคำถามถ้าซื้อคนเดียวผ่านสองธนาคารสามารถทำได้หรือเปล่าเพราะไม่อยากโอนเงินไปมานะครับคำตอบก็คือสามารถทำได้ครับถ้าคุณจะซื้อผ่านธนาคารอย่างเช่นตัวอย่างกสิกรไทยนะครับผ่านกสิกรผ่าน เค ไอ Invest นะ เพราะว่ามีบัญชีอยู่ที่นั่นใช่ไหมนะครับก็ซื้อเลยแล้วก็อาจจะซื้อผ่านนะครับกรุงเทพ นะครับอีกธนาคารหนึ่งก็ซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถามว่าจะได้ครบตามจำนวนที่จองซื้อไว้หรือเปล่านะครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนคนนะครับที่จองซื้อนะถ้ามีคนปริมาณคนจองซื้อเยอะนะครับนะคุณก็อาจจะไม่ได้ เต็มวงเงินที่จองซื้อก็ได้สมมุติคุณ ธนาคารกสิกรจองซื้อไปห้าล้านอีกธนาคารหนึ่งกรุงเทพจองซื้ออีกห้าล้านอย่างเงี้ยนะครับสิบล้านแต่โควต้าพอเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันมันได้กันคนละสูงสุดคือสองล้านอย่างเงี้ยนะครับคุณก็อาจจะได้แค่ธนาคารเดียวกสิกรที่ซื้อธนาคารแรกได้ไปสองล้านนอกนั้นธนาคารกรุงเทพก็จะถูกคืนเงินให้เพราะว่าไม่ได้รับการจัดสรรนั่นเองนะครับมันก็จะมีประเด็นนี้มากกว่านะแต่ซื้อสองธนาคารทำได้ครับ นะไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเกิด ใครจะซื้อคือ คือที่แอดมินแนะนำให้ซื้อธนาคารเดียวเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยสนุกสะดวกในการทำธุรกรรมแล้วก็การอัพนะเราจะได้จำได้ว่ามันมาจากอของ ธนาคารไหนนะครับ นะถ้าซื้อสองธนาคารเนี่ยไอเอกสาร เอกสาร หรือ อัพบุ๊กแบงค์เนี่ยมันก็จะงงอาจจะงงได้แต่ถ้าเกิดคุณโอเคไม่ซีเรียสเรื่องนี้นะคุณเป็นคนจัดการได้หมดก็ซื้อผ่านสองธนาคารนะครับเพราะสะดวกกว่าใช่ไหมเงินไม่ต้องโยกไปโยกมาไม่ต้องเอามารวมกันก้อนหนึ่งเพราะบางทีอาจจะ วางแผนซื้อ วงเงินสูงๆเอาไว้นะครับการโยกเงินมันก็ ลำบากนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวนี้การโอนทำธุรกรรมมากกว่า ห้าหมื่น มันต้องสแกนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่าลองดูนะครับทำได้นะไม่ต้องกังวลใดๆสามารถไปจองซื้อผ่านสี่ธนาคารหลักได้นะครับยังไม่ปิดนะครับ การจัดจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่หนึ่งนะครับอ่ะเรามาอธิบาย รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับและรุ่นชื่อแล้วกันนะครับระยะเวลาการจัดจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับรุ่นอายุและอัตราดอกเบี้ย รุ่นอายุ ห้า ปีนะครับจัดจำหน่ายเฉพาะประชาชนทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับเป็นรุ่น เอส บี สองเก้าสาม บี นะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสามต่อปีนะครับแล้วก็รุ่นอายุ สิบ ปีจะมีแบ่งออกเป็นนะครับ สิบ ปีรหัส เอส บี สามสี่สาม บี นะครับซึ่งเป็นของประชาชนทั่วไปจองซื้อได้เท่านั้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดสี่ ต่อปีนะครับ รุ่นอายุ สิบ ปีนะครับรหัส เอส บี สามสี่สาม ซี นะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละสามต่อปีนะครับ ผู้จองซื้อนะครับเรามาดูรายละเอียดผู้จองซื้อกันในช่วงที่หนึ่งนะครับวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม หกเจ็ด นะครับเป็นวันที่จองซื้อนะครับกลุ่มบุคคลธรรมดาที่เป็นสัญชาติไทยมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับวงเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับสามารถจองซื้อทั้งสองรุ่นเลยคือรุ่น ห้า ปีกับรุ่น สิบ ปีขั้นต่ำจองซื้อ หนึ่งพัน บาทและไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงแต่มีการจัดสรรแบบนะครับ small lot first เดี๋ยวเราไปอธิบายเพิ่มเติมส่วนในกลุ่มที่สองนะครับจะจองซื้อได้ในช่วงที่สองคือวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรอันอาทิได้แก่สภากาชาดไทยมูลนิธิสมาคมนะครับสหกรณ์วัดสถานศึกษาของรัฐโรงพยาบาลของรัฐนิติบุคคลอาคารชุดนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและนิติบุคคลอื่นที่ไม่มีวัตถุประสงค์ในการแสวงหาผลกำไรนะครับวงเงินจัดจำหน่ายนะครับ ห้าพัน ล้านบาทนะครับรุ่นเดียวคือรุ่น สิบ ปีนะครับขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงเช่นเดียวกันนะครับ หมายเหตุนะครับช่วงที่หนึ่งเริ่มจัดจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด เวลา แปดโมงครึ่งและสิ้นสุดการจัดจำหน่าย สิบสาม มีนาคม หกเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาไม่รับชำระด้วยเช็คในวันที่ สิบสาม มีนาคม หกเจ็ด นะครับแล้วก็ช่วงที่สองนะครับเริ่มจัดจำหน่ายวันที่ สิบแปด มีนาคม หกเจ็ด แปดโมงครึ่งนะครับและสิ้นสุดการจัดจำหน่าย สิบแปดนาฬิกา เอ่อ สิบเก้า สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด สิบ เวลา สิบห้านาฬิกานะครับไม่รับชำระด้วยเช็คในวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับ สาม กรณีชำระด้วยเช็คไม่เกินเวลาปิด clearing Clearing Check ของแต่ละสาขา กลุ่มที่หนึ่งนะครับจะใช้วิธีการจัดสรรแบบ small lot first เป็นการทยอยจัดสรรพันธบัตรเป็นรอบๆ เวียนจนครบผู้ซื้อทุกราย โดยการจัดสรรขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ทวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน บาท ในกรณีวงเงินพันธบัตรที่จัดสรรในรอบสุดท้ายไม่เพียงพอที่จะจัดสรรให้ผู้ซื้อนะให้ผู้จองซื้อทุกรายจะใช้วิธีการสุ่มแรนดอมด้วยระบบคอมพิวเตอร์เพื่อจัดสรรพันธบัตรในรอบสุดท้ายให้แก่ผู้จองซื้อจนครบวงเงินจัดจำหน่ายนะครับ ทั้งนี้ผู้จองซื้อจะต้องชำระค่าจองซื้อพันธบัตรทันที โดยจะมีการประกาศผลการจัดสรร พันธบัตรภายในวันที่ สิบสี่ นะครับ มีนาคม หกเจ็ด นะครับ กรณีไม่ได้รับจัดสรรพันธบัตรเนื่องจากผิดเงื่อนไขนะครับ หรือไม่ได้จัดสรรไม่ครบนะครับ ตามวงเงินที่จองซื้อ ธนาคารตัวแทนนะครับ จำหน่ายจะคืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่ได้รับการจัดสรรเข้าบัญชีเงินฝากของผู้จองซื้อที่จะแจ้งไว้นะครับ สำหรับการรับชำระดอกเบี้ยและเงินต้น โดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนอื่นๆนะครับ ภายใน สิบสี่ มีนาคม หกเจ็ด นั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มที่สอง ใช้วิธีการจัดสรรแบบ first come first serve นะครับ คือมาก่อนได้สิทธิ์ก่อน หากวงเงินจำหน่ายคงเหลือน้อยกว่าวงเงินที่ซื้อผู้ซื้อจะไม่รับการจัดสรรและธนาคารจะ ธนาคารตัวแทนจำหน่ายจะคืนเงินให้กับผู้ซื้อทั้งจำนวนโดยไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยหรือค่าตอบแทนอื่นๆนะครับ กรณีกรณีมีเหตุสุดวิสัยจะ ประกาศผลการจัดสรรภายใน สิบห้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับ และธนาคารตัวแทนจำหน่ายจะคืนเงินค่าจองซื้อพันธบัตรในส่วนที่ไม่รับการจัดสรรให้กับผู้จองซื้อในภายหลังนั่นเองนะครับ นะนี่คือรายละเอียดนะครับ การจ่ายดอกเบี้ยนะครับ พันธบัตรอายุ ห้า ปีนะครับ เอส บี สองเก้าสาม บี นะครับ และพันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม บี นะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนในวันที่ สิบสี่ เดือนมิถุนายนนะครับ กันยายน ธันวาคม และมีนาคมของทุกปี ดอกเบี้ยจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ประกาศผลการจัดสรร พันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม ซี นะครับ ของ นิติบุคคลไม่แสวงผลกำไรเนี่ยจะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนวันที่ สิบแปด ของเดือนกันยายน มีนาคมของทุกปีนะครับ วันครบอายุนะ พันธบัตรรุ่นอายุ ห้า ปีนะครับ เอส บี สองเก้าสาม บี นะครับ จะครบอายุไถ่ถอน สิบสี่ มีนาคม สองห้าเจ็ดสอง พันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่ สามสี่สาม บี นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอน สิบสี่ มีนาคม สองห้าเจ็ดเจ็ด และพันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม ซี นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหก สองห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ โดยการทำธุรกรรมนะครับหลังการซื้อพันธบัตรสามารถโอนกรรมสิทธิ์ขายพันธบัตรก่อนครบอายุการไถ่ถอนนะครับโดยพันธบัตรรุ่นอายุ ห้า ปีนะครับ เอส บี สองเก้าสาม บี และพันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม บี นะครับสามารถทำการได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ส่วนพันธบัตรรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ เอส บี สามสี่สาม ซี นะครับของนิติบุคคลไม่แสวงผลกำไรสามารถทำได้ตั้งแต่ สิบแปด กันยายน หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ การโอนทางมรดกการแบ่งทรัพย์สินเนื่องจากการหย่านะครับการละล้มละลายการชำระบัญชีการใช้เป็นหลักประกันให้กระทำได้หลังจากวันทำการซื้อ สอง วันทำการนั่นเองนะครับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับสามารถที่จะซื้อผ่านระบบอินเทอร์เน็ต mobile application หรือเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับที่ธนาคารกรุงเทพกรุงไทยไทยพาณิชย์นะครับและกสิกร สี่ ธนาคารนี้แล้วก็ผ่านแอปเป่าตังด้วยนะนะครับอย่างที่บอกกัน นะครับอ่ะใครสนใจนะครับดาวน์โหลดแอปเป่าตังได้แล้ววันนี้สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับแล้วก็ไปรอจองซื้อเลยถ้าใครสนใจนะครับดูรายละเอียดให้ดีนะ ฝากกดไลค์กด subscribe เอ่อก่อนจากกันยังไม่จากกันนี่หว่าก่อนจากกันเดี๋ยวไปดูวิธีการจองซื้อนะครับผ่าน กรุงไทยเน็กละกันการซื้อพันธบัตรผ่านกรุงไทยเน็กนะครับ